สวัสดีครับผมจตุพลนะครับจากช่อง Pol property ครับนี่ผมมารีวิวที่ดินร้อยสามสิบตารางวา ที่ ใกล้เส้น อู่ทองด่านช้างนะครับ ตรงนี้บ้านพร้อมที่ดินร้อยสามสิบตารางวา เดี๋ยวตามรีวิวไปนะครับผม ทีนี้ เราก็มาดูบ้านหลังนี้นะครับ เนี่ยเป็นหน้าบ้าน นี่เป็นถนนในหมู่บ้านนะครับ ค่อนข้างเงียบครับ ผมมาถ่ายรีวิวรถแทบจะไม่ผ่านกันเลยเงียบมาก ตรงนี้ จอดรถได้ ถ้าเป็นรถอะ ปิกอัพน่าจะได้สองคันนะครับถ้าทำประตูกว้างสักหน่อย ก็มีที่เหลืออีก นี่ครับบ้าน อันนี้น่าจะคน สูงอายุอยู่สบายๆ อันนี้เป็นโถง หน้าบ้าน นี่ห้องนอนมีสามห้อง ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งเล่นของเจ้าของบ้าน นี่ห้องนอนที่หนึ่งที่สอง ช่องว่างแล้วก็ ห้องนอนที่สาม ห้องน้ำมีสองห้อง มันก็จะมีที่เหลืออยู่ที่หลังบ้านกัน มีรั้วรอบทั้งสี่ด้านเลยนะครับ บ้านหลังนี้ อันนี้เป็นหลังบ้าน ข้างหลัง สังกะสีไปนี่ก็เป็นถนนนะครับถนนแทบจะล้อมบ้านทุกทางเลย มีด้านติดบ้านอื่นที่ไม่มีถนนด้านเดียว ตรงนี้มีบริเวณปลูกผักสวนครัวได้กว้างเหมือนกัน แต่ถ้าจะเอารถเข้าหลังบ้านก็สามารถทำได้ครับ เปิดรั้วสังกะสีออกรถเข้าจอดหลังบ้านได้เลย ตรงนี้ก็ ถ้า ใครชอบปลูกผักก็จัดใหม่ได้เลย ตรงนี้ กว้าง ครับทีนี้หลังจากที่ได้ชมรีวิว บ้านพร้อมที่ดิน หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางวาที่ตำบลดอนคา อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีและทีนี้ผมก็จะมา ให้รายละเอียดตอนตอนท้ายนะครับ บ้านหลังนี้ มันเป็นบ้านติดถนนเลย แล้วก็อยู่ในชุมชน เงียบเหมาะกับ ผู้สูงอายุหรือว่า ผู้ที่เกษียณแล้วมาอยู่กัน เงียบๆนะครับผมเพราะว่าบ้านเป็นบ้านชั้นเดียว <coughs> ไม่ต้องขึ้นเดินขึ้นชั้นสอง แล้วก็มีพื้นที่ปลูกต้นไม้ข้างด้านหลัง ถนนเนี่ยล้อมบ้านเลยเรียกว่าเงียบเลย ส่วน ใครสนใจที่ดินแปลงนี้ อยากมาอยู่ในชุมชนแบบนี้ใกล้ถนน สามสามสาม อู่ทองด่านช้าง ก็มาดูได้ครับตามเบอร์โทรนั้นคือผมรีวิวให้เขาอ่ะ <coughs> ให้กับพี่เขา ผมก็เลยเอาเบอร์โทรพี่เขาใส่ไว้ในในในชาร์ตเลยในแผ่นชาร์ตหน้าหน้าที่ดินเลย <coughs> ใครสนใจก็ตามที่ดินเลยครับผมที่ที่แผ่นเลย <coughs> ไม่ต้องโทรมาที่ผมเพราะว่า เพราะว่าเรื่องราคาอะไรเนี่ยให้ไปคุยเองเลย อันนี้เป็นงานช่วยเขา แต่ผมบอกคร่าวว่าที่ดินเนี่ยอยู่ในชุมชน แล้วก็ใกล้ใกล้ทางออกถนนใหญ่ ตองสามก็คือถนน อู่ทองด่านช้าง <coughs> เพิ่งจะเทเพิ่งจะทำเป็นสี่เลนเสร็จเมื่อเมื่อปีกายนี้เองก่อนนี้มันเป็นสองเลน มันก็ขยายเป็นสี่เลนหมดแล้ว ถนนเส้นนั้นวิ่งไปได้ ถึงด่านช้างอู่ทงอู่ไทยไปชัยนาทไปได้หมดเลยนะนั้น <coughs> ใครสนใจก็ตามเบอร์โทรเลยครับผม <coughs> ที่ผมลงไว้นั่นแหละครับผม เบอร์คุณพรเขาเจ้าของที่ดิน <coughs> คือบางแปลงผมก็ไม่ได้ไปเป็นหน้าเขาหรอกช่วยๆเขาไป <coughs> ก็คือใครสนใจบ้านลักษณะนี้ มันมีเป็นห้องมีห้องนอนอยู่แล้วสามห้องห้องน้ำสองห้อง จอดรถได้ประมาณสองคันถ้าใครจะขยายประตูประตูเนี่ยมันจอดได้รถได้สองคันสบายๆเลย แต่บ้านนี้เขาทำประตูไว้ แค่จอดคันเดียวแล้วก็มีที่ว่างๆเอาไว้อีกอีกส่วนหนึ่ง ใครถ้ามีรถเยอะก็ขยายประตูนิดนึงรถเก๋งรถปิกอัพจอดได้สองคันสบายๆก็ไปจอดมอเตอร์ไซค์ได้อีกสักสองสามคัน <coughs> ตรงนี้น้ำมันก็ไม่ท่วมแน่ๆแล้วบ้านก็ยกสูงจากพื้นมาหน่อยนึงก็เหมาะเหมาะที่จะอยู่ ในชุมชน ก็ประมาณนี้ครับ ใครสนใจก็ <coughs> ติดต่อได้ครับส่วนช่องผม ใครดูแล้วชอบไม่ชอบยังไงกดไลค์ไว้ก่อน <coughs> ช่องผล Property ครับผม ผมก็รีวิวให้เขาก็บ้างแต่โดยมากเป็นในหน้ารีวิวเองงานเอง <coughs> ใครจะฝากขายบ้านขายที่ดินในเขตสุพรรณ สองพี่น้องอยุธยาผมรับหมด เพราะว่าผมก็อยู่ประจำที่สองพี่น้องนี่ บางทีก็ไปบ้านอยุธยาบ้าง เพราะว่าลูกเรียนทางนู้นก็ต้องวิ่งไปวิ่งมามีบ้านสองที่ก็ประมาณนี้ครับ <coughs> ก็ไปทุกอาทิตย์ละอยุธยา ใครฝากขายติดต่อมาได้ครับผมผมจัดการเรื่อง ประเมินราคาให้ทำโฆษณาให้ดูเรื่องกฎหมายให้เรื่องรังวัด ทุกอย่าง <coughs> จนจบงาน ดูประสบการณ์สิบปีที่ผ่านมาก็ทำเรื่อยๆนี่นะครับ <coughs> ฝากติดตามช่องด้วยนะครับผม Pol Property ครับ ขอบคุณมากครับ